นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคล ในสายหลวงพ่อเดิมและพระคณาจารย์ในสายลูกศิษย์ของท่าน ทั้งในจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องวัตถุมงคล ในยุคต้นหลวงพ่อนะครับ จะในหัวข้อเรื่อง เทพศาสตรา มีดเทพศาสตรา ลักษณะรูปแบบยุคต้นต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่ง พี่น้องที่กำลังเข้ามาสะสมเกี่ยวกับเรื่องมีดหมอเนี่ยหรือว่าเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งนะที่เราจะต้องรู้ในทุกๆยุคของหลวงพ่อว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อแต่ละยุคนั้นมีอะไรบ้าง และท่านสร้างไว้ในรูปแบบไหนนะครับมีศิลปะเป็นอย่างไรมีลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ย มันจะทำให้เราแยกแยะได้นะครับ การที่เราเรียนรู้เยอะเหมือนกับเรา ยิ่งความรู้สูงนะครับความรู้สูงประสบประสบการณ์สูงเนี่ยเปรียบเสมือนเรายืนอยู่บนยอดเขานะครับ เราจะมองลงไปทางไหนมันก็เห็นชัดนะครับแต่การเรียนรู้น้อยเปรียบเสมือนเรายืนอยู่บน บนตีนเขาอ่ะบน ยังไม่ได้ขึ้นเขาอะนะฮะมันจะเห็นเฉพาะรอบตัวเรานะครับ มันจะเห็นเฉพาะรอบตัวเราแต่เราไม่ได้เห็นรอบด้านนะฮะไม่ได้เห็นรอบด้าน ดังนั้น การเรียนรู้สูง การเรียนรู้สูงไม่ใช่ปริญญาตรีโทเอกนะครับ การเรียนรู้ในเรื่องที่เรากำลังจะทำนั่นแหละนะฮะถ้ามีประสบการณ์สูงรู้สูงเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรา มองในเรื่องนั้นๆได้รอบด้านแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่การเรียนรู้เนี่ยมันเรียนรู้จากสามทางนะครับ หนึ่ง ทางหูทางได้ยินได้ฟังมานี่แหละนะครับได้ยินได้ฟังเนี่ยการเรียนรู้ของเราก็คือเรียนรู้จากการได้ยินได้ฟังมานะครับ ความรู้เกิดขึ้นจากทางที่สองก็คือจากทางตาได้เห็น ได้ได้เห็นบ่อยๆเนี่ยอย่างนี้ความรู้ก็จะเกิดขึ้นประสบการณ์จะเกิดขึ้น ความรู้จะเกิดขึ้นอีกทางหนึ่งก็คือทางที่สามนะครับ นั่นก็คือการสัมผัสด้วยตัวเองสัมผัสด้วยตัวเองบ่อยๆนะฮะจับบ่อยๆ เจอบ่อยๆเนี่ยนะสัมผัสบ่อยๆเนี่ยความรู้มันเกิดขึ้นจากสามทางนี้นะครับ แล้วความรู้นั้นมันจะเปลี่ยนแปลง ให้เรา ทำถูกเลือกถูกนะครับ เขาเรียกว่าความรู้มันจะก้าวออกจากความล้มเหลวนะในเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดความเสียหายแต่ถ้าเรามีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นเนี่ย เราจะไม่เสียหายในเรื่องนั้นนะครับดังนั้น พี่น้องท่านใหม่ๆก็อย่าเบื่ออย่าเบื่อที่จะฟังอย่าเบื่อที่จะดูอย่าเบื่อที่จะ ไปสัมผัสนู่นไปสัมผัสนี่นะครับคำว่าสัมผัสนี่ไปสัมผัสกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ต้องเราต้องไปเห็นด้วยตัวจริงด้วยตัวของเราด้วยนะครับมันถึงจะ มีความรู้แบบจริงๆเพราะว่าในภาพกับการสัมผัสจริงก็ต่างกันเยอะนะครับ บางทีเอ๊ะในภาพไปแสงจ้าไปแสงมัวไปเนี่ย แล้วก็ธรรมชาติมันมันมันมองแล้วมันยังไงก็ไม่รู้แต่พอเราไปดูตัวจริงเออบางทีมันสวยกว่าตัวจริงบางทีมันขี้เหร่กว่าตัวอ่ามันบางทีเนี่ยมันสวยกว่าในภาพบางทีมันขี้เหร่กว่าในภาพอะไรประเภทนี้นะครับแต่การไปดูของจริงเนี่ยมันได้เห็นทุกมิติแบบ ที่เป็นจริงๆนะครับดังนั้นความรู้ประเภทที่สัมผัส ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นความรู้ที่สัมผัสสำคัญนะครับ คำโบราณเขาจึงกล่าวไว้ว่าสิบหูฟังยังไม่เท่า หนึ่งตาเห็นนะครับสิบตาเห็นก็ยังไม่เท่าหนึ่งมือคลำนะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะครับพี่น้องท่านใดที่มีข้อมูลหรืออยากจะทำความรู้จักกับผมเนี่ยนะครับอยากจะพูดคุยกับผมหรืออยากจะแนะนำอยากจะให้ข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มาทางเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกบางคนบอกบอก บอกว่าผมพูดเบอร์โทรเร็วไป นะครับก็จะขอย้อนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกนะครับตรงนี้ เป็นช่องทางติดต่อทางด้านเบอร์โทรนะครับ แต่ก็ต้องขอร้องนะครับพี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆในวันนี้ที่เพิ่งดูวิดีโอผมวันนี้นะครับขอร้องเลยว่าอย่าไปก๊อปภาพใครและอย่า อย่าส่งภาพมาถามว่าใช่หรือไม่ใช่เก๊แท้ทันไหมอะไรประเภทนี้ไม่ต้องถามเพราะว่าผมไม่ตอบทำวิดีโอไว้ให้ดูนะครับทำวิดีโอไว้ให้ดูศึกษาด้วยตนเองให้ได้ รับผิดชอบตัวเองให้ได้นะฮะอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนอันเนี้ยสุดยอดของความสุดยอดของที่พึ่งแล้วก็คือพึ่งตัวเองให้ได้นะครับ เข้าสู่เรื่องราวนะครับพี่น้อง ผมได้มีดยุคต้นๆมาเนี่ยจากสองที่นะครับก็จะได้นำเอามาให้กับพี่น้องได้ชมในวันนี้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นแยกเป็นสามยุคนะครับยุคต้น ยุคกลางยุคปลายคำว่ายุคปลายนี้ก็คือยุคในที่เป็นยุคที่หลวงพ่อท่านอายุ แก่ชราภาพมากแล้วนะครับก็คือยุคปลายนะครับหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเราไม่จัดว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับที่เราพูดกันเนี่ยพูดกันว่า เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับบางคนถามว่าทันหลวงพ่อเดิมไหมอืม ถ้าไม่ทันจะเอามาพูดทำไมนะครับ ถ้าไม่ทันก็ไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมสินะฮะก็เป็นมีดหลวงพ่อกันเป็นมีดหลวงพ่อน้อยเป็นมีดหลวงพ่ออ๋อยอะไรเงี้ยเป็นมีดหลวงพ่อโอนเนี่ยเราก็ต้องพูดอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็คือต้องอยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมไม่ว่าเป็นยุคต้นยุคกลางยุคปลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ต้องพูดกันอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยุคต้นเนี่ยเราจำแนกแยกแยะก็คือเริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆจนมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับยุคนี้เราเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นเป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆนะครับส่วนยุคกลางก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบพูดตัวเลขศูนย์ศูนย์ก็แล้วกันนะครับจำง่ายนะครับ จำง่าย ส่วนมีดยุคปลายก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบจนมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ซึ่งเป็นปี มรณภาพของหลวงพ่อเดิมนะเราเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลในยุคปลายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมจะมาให้ชมวันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลในยุคต้นๆที่ผมได้มาจากสองที่ที่แรกก็คือมีดเล่มนี้ ผมได้มาจาก ชาวบ้านหนองปืนแตกนะฮะแค่ชื่อนี่ก็แค่ชื่อนี่ก็เรียกว่า ปืนแตกแล้วนะครับ <laughs> วัตถุมงคลนะครับ ไอ้ชื่อของบ้านนี้แปลกนะ ชื่อของบ้านนี้แปลกนะครับมันทำลายอาถรรพ์นะอย่างเช่น เเสือคนหนึ่งนะครับใครฆ่าก็ไม่ตายนะ ใครฆ่าก็ไม่ตายตำรวจล้อมตำรวจยิงหลายครั้งก็รอดตายทุกครั้งเนี่ยนะครับ แต่วันนั้นเป็นถึงวันเป็นถึงคราวของเสือคนนั้นที่จะต้องตายนะครับไอ้เสือคนนั้นก็ถูกล้อมจับนะล้อมจับจากในหมู่บ้านแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปตรงคลองเสือตายนะครับ ตรงคลองเสือตายนะครับ ก็คือไปไปถูกยิงตายตรงคลองเสือตายนั่นแหละก็เพราะว่าคลองชื่อคลองมันเสือตาย <laughs> นะครับก็เลยไปตายตรงนั้นนะครับ เรียกว่ารอดตายมาหลายครั้งนะตำรวจล้อมยังไงก็เอาเอาไม่อยู่นะครับแต่พอไปเจอไอ้ตรงคลองเสือตายนะชื่อมันชื่อมันพ่ายแพ้นะเสือพ่ายแพ้นะ ชื่อมันตรงนั้นไปตายตรงนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหนองปืนแตกเนี่ยนะครับ ชื่อเป็นเขาเรียกว่าชื่อมันอยู่ยงคงกระพันจนหนองจนหนองปืนแตกเป็นมหาอุดนะครับเนี่ยได้มาจากชาวบ้านหนองปืนแตกนะครับ ส่วนเล่มนี้ผมได้มาจาก ชาวบ้านที่ตลาดตาคลีนะครับ เล่มนี้เป็นมีดประวัติศาสตร์นะเป็นมีดประวัติศาสตร์ก็คือ เป็นมีดของ ญาติของคฤหบดี ที่เป็นตระกูลที่เก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเยอะมากแล้วก็เป็น เป็นตระกูลที่ สร้างวัตถุมงคล ไว้หลายรุ่น แต่เนี่ยเป็นแต่ไม่ใช่ของท่านคฤหบดีนะครับอันนี้เป็นของญาตินะครับเป็นของญาติของท่าน ก็เป็นมีดยุคต้นๆเหมือนกันนะครับอันนี้ที่ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นญาติของท่านคฤหบดีมานะครับ ก็เป็นมีดในลักษณะเป็นมีด รูปร่างโบราณโบราณนะครับ มีดแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นมีดของพระเกจิในยุคประมาณร้อยปีก่อนนู้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงปู่สุขก็ออกมาในแบบนี้นะครับออกมาลักษณะแบบนี้มีดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ บางเล่มก็มีลักษณะแบบนี้หลวงปู่สุขแบบนี้นะครับ หลวงปู่เทศหลวงพ่อเทศวัดสัททะเลก็เป็นแบบนี้นะครับมีดพระเกจิในยุค ประมาณร้อยปีก่อนนู้นนะเป็นแบบนี้นะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับในยุคต้นๆนะครับในยุคต้นๆจริงๆนะครับ ส่วนช่างนั้นก็เป็นช่างที่มีฝีมือของทางพยุหะนะครับ อ่าก็เป็นช่างที่มีฝีมือในยุคก่อนโน้นก่อนช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่นะครับเป็นช่างที่เราไม่รู้จักชื่อแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ของ อย่างผมถือว่าเป็นอาจารย์ของพวกช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ก็แล้วกันนะฮะเราไม่รู้จักชื่อเพราะ ตำรับตำราหรือว่า คำบอกเล่าเขาไม่ได้จารึกชื่อท่านไว้เนื่องจากว่าเก่ามากนั่นเองนะครับตอนนี้มีดเล่มนี้มันเป็นมีดที่ มีลักษณะเป็นมีดโบราณจริงๆนะครับความยาวของใบมีดเนี่ยนะครับท่านดูนะครับความยาวของใบมีดเนี่ยประมาณสิบนิ้วนะครับประมาณสิบนิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณทักสิบห้านิ้วสิบห้านิ้วสิบหกนิ้วเนี่ยครับ นะครับประมาณสิบหกนิ้ว ถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยทำมาจากงาขนายนะครับ คำว่างาขนายเนี่ยมันเป็น ทั้งของช้างตัวผู้และช้างตัวเมียนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นช้างตัวเมียส่วนช้างตัวผู้ก็คือพวกที่มีงาสั้นๆเล็กๆอ่ะ โผล่มาตรงมุมปากหน่อยเดียวอันนั้นก็เรียกว่าเป็นงาขนายนะครับ ตัวโตขนาดไหนก็มีงาอยู่แค่นั้นน่ะเขาเรียกว่างาขนายนะครับอย่างนั้นนะครับ ส่วนช้างตัวเมียเนี่ยยากที่จะมีงานะครับ เพราะฉะนั้นการที่ช้างตัวเมียมีงาเนี่ย มันจึงเหมือนกับ ผู้หญิงน่ะนะมันก็เหมือนกับผู้หญิงอ่ะผู้หญิงมันเอ่อผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายส่วนมากจะมีหนวดใช่ไหม แต่ผู้หญิงบางคนมีหนวดเฟิ้มแบบผู้ชาย นะครับมันเป็นอะไรที่หายากนะ มันเป็นอะไรที่หายากนะครับ มันดูลักษณะเข้มขลังยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้น งานี้ก็เหมือนกันนะครับช้างตัวเมียที่จะมีงาเนี่ยมันหาได้ยาก นะ แล้วส่วนมากช้างตัวนี้ช้างตัวเมียที่มีงานี่จะเป็นพวกจ่าฝูงพวกพวกอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นมหาอำนาจด้วยนะครับ หายากด้วยแล้วก็เกิดขึ้นได้ยากจริงๆนะครับ เขาจึงถือว่า งาขนายจึงเป็นงาที่หายาก มากกว่างาทั่วๆไปนะครับ เนี่ยงาแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นงาขนาย อายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับเราจะสังเกตว่างานี่มีความเก่าฉ่ำเป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับนี่แบบนี้งาขนายนะครับอันนี้ ปลายงาเขานะครับ เห็นไหมครับ งานี่โอ้โหต้องคือบ่งบอกถึงความเก่าของ วัสดุที่ประกอบเป็นมีดด้ามนี้ได้เลยนะครับเนี่ย งาขนายเก่าอย่างนี้นอกจากหายากแล้วเก่านะครับความอาถรรพ์ของงา คำโบราณเขาเชื่อนะฮะคนโบราณเขาเชื่อว่า งาทุกชิ้นมีเทพเทวาปกปักคุ้มครองรักษา งาพวกนี้ไว้นะครับเขาบอกช้างทุกเชือกเนี่ยเขาเรียกว่ามีเทพเทวาปกป้องคุ้มครองรักษาแต่เวลาไป พูดกับช้างเนี่ยส่วนมากเขาก็จะ พูดกับผู้ที่ดูแลช้างก็คือพวกเทพเทวานั่นแหละนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ งานี้ คืองานี้แพงมากนะจะบอกให้นะงานี้แพงนะครับพวกงาขนายงากำจัดงากำจายงากระเด็น นะครับ งาพวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นงาที่หายากสุดแล้วนะครับเป็นงาอาถรรพ์จริงๆนะงาธรรมดาก็มีความอาถรรพ์อยู่ในตัวนะครับยิ่งเป็นงาขนายยิ่งมีความอาถรรพ์อยู่ในตัวสูงเลยนะครับอันนี้คนโบราณจึงนิยมนำมาแกะเป็นพระแกะเป็นเครื่องรางหรือทำด้ามมีด นะครับอันนี้ทั้งท่อนเลยนะทั้งท่อนเลยนะครับ ดูง่ายสบายตางาเก่านะครับ บางคนดูงาไม่เป็นนะครับบางคนดูงาไม่เป็นเห็นลายแบบนี้นะครับ เห็นลายแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาด่า เห็นลายแบบนี้เห็นลายเหมือนไม้แบบนี้คอมเมนต์มาด่าว่า อันนี้เขาเรียกว่าไม้ เขาเรียกว่าไม้ หลอกลวงเอาไม้มาทำเป็นงาอะไรประเภทนี้นะครับ คือถ้าเรา ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจอย่าอย่าอย่าคอมเมนต์เลย <laughs> อย่าคอมเมนต์เลยนะครับงากับไม้เนี่ยมันห่างไกลกันคนละโยชน์เลยนะครับ ระหว่างฟ้ากับดินเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ เราดูงาดูไม้ไม่ออกเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อันนี้คืองาไม่ใช่ไม้บางคนเห็นตาอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นไม้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม้คือไม้งาคืองาไม้เขาก็มีธรรมชาติเป็นไม้นะครับแต่นี่คือธรรมชาติเขาเป็นงา บางคนมาดูแค่ลายอย่างเดียวเนี่ยบอกเป็นไม้แล้วนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือลักษณะที่ อ่าเป็นงาเก่าจริงๆนะเป็นงาขนายนะครับแล้ว ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสังเกต มีดยุคต้นๆเนี่ยนะครับ ก็คือวัสดุที่ใช้เนี่ยถ้าเป็นเงินก็คือเงินเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้ เงินอย่างนี้และการทำแหมแบบนี้นะครับ ก็ เป็นแหมที่ทำมาจากร้านเงินร้านทองในยุคโน้นนะในยุคก่อนโน้นนะครับแบบนี้ต้องเป็นคนมีเงินจริงๆถึงจะทำได้เพราะว่าเงินเนี่ยมันต้องใช้จำนวนมากนะครับทำปลอกรัดกันมีดเนี่ยนะครับ แล้วบริเวณนี้ เป็นแผ่นโลหะ คล้ายๆกับแผ่นนาคนะครับแผ่นนาคแผ่นทองแดงหรืออะไรพวกเพศนี้นะครับ นี่นะครับ ปิดข้างเอาไว้นะครับ ส่วนใบมีดเรามาดูธรรมชาติของมีดก่อนนะครับ ก็เป็นลายโบราณเลยนะเป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบลายโบราณและกนก พวก เนี่ยกนกดอกไม้กนกใบไม้พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ของมีดโบราณเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้เห็นไหมครับพวกสนิมขุม เหล็กนี้ออกดำเขียวนะครับเหล็กนี้ออกดำเขียวในลักษณะแบบนี้สนิมเป็นแบบนี้นะครับ สนิมผุๆแบบนี้เลยนะ มีดมีอายุเกินร้อยปีนะครับพี่น้อง ถ้ามีดอายุเกินร้อยปีเนี่ยท่านสังเกตสนิมพวกนี้นะครับมีดเล่มนี้ สนิมกินน้อยมากนะครับ สนิมกินน้อย เนี่ยมีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ มีดยุคต้นๆเนี่ยส่วนมากจะสมผสมเนี่ยเต็มสูตรเลยนะครับพวกเหล็กอาถรรพ์ตะปูสังควานอนเหล็กเขี่ยผีเหล็กยอดเจดีย์ โบสถ์วิหารอะไรประเภทนี้นะครับ บาแตกเงินปากผี พวก แร่เหล็กน้ำพีแร่แร่อาถรรพ์อะไรต่างๆพวกนี้เขาจะนำมาผสมในมีดยุคต้นๆเนื่องจากว่าช่วงนั้นหลวงพ่อเดิมยังสร้างมีดน้อย วัตถุอาถรรพ์อะไรต่างๆนั้นก็ยังยังหาได้ง่ายนะครับ แต่พอมาในยุคปลายๆนี้ก็คือเป็นเหล็กล้วนๆแล้วนะครับเนื่องจากว่าคนต้องการเยอะ เห็นไหมครับดูลักษณะสนิมของเขานี่จะเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับนี่สนิมแบบนี้สนิมแห้งๆแบบนี้นะครับ มีดผ่านอายุมาเป็นร้อยปีนี่ ต้องบอกว่าสนิมกินได้แค่นี้เนี่ย เป็นเหล็กที่ดีมากๆด้วยนะครับ และการการตอกนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือปรากฏรอยชัดเจนนะครับปรากฏรอยสิวอะไรพวกนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ศิลปะพวกนี้เป็นศิลปะยุคต้นๆนะครับยุคต้นๆ เนี่ยพวกศิลปะพวกกนกเถาวัลย์กนกลายไทยกนกใบไม้อะไรพวกนี้นะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ สันมีด เงินนะครับ ล้วนแต่ มีความเก่าจริงๆนะครับ มีความเก่าแบบนี้นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับมีดที่มีลักษณะเป็นมีดหั่นหมากหรือมีดชายธงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ลักษณะลายเขาเนี่ยนะครับ พี่น้องดูลักษณะลายนะครับ เนี่ยลักษณะลายเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ลายฝั่งนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นดอกไม้นะครับลายฝั่งฝั่งนี้เป็นกระหนกใบไม้นี่ อันนี้เป็น เนี่ยพวกกระหนกไอ้ดอกไม้อะไรประเภทนี้ลายไทยนะครับแบบนี้นะครับลายไทย เห็นไหมครับมีดและงาเขาเนี่ยเขาอยู่ในยุคเดียวกันเห็นไหมครับ งานี้อยู่ในยุคเดียวกันเลย งานี้เก่ามากอายุเป็นร้อยปีทั้งคู่นะครับ จากหนองปืนแตกจากบ้านหนองปืนแตกและจากแถวตลาดตาคีนะครับ ดูดิครับ งานี่ ลักษณะงานี้เป็นอย่างนี้นะครับลักษณะงานี้นะครับ ความเก่าของงาความเก่าของทุกวัสดุอันนี้เป็นเงินอันนี้เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ แต่ว่าศิลปะนั้นก็คือศิลปะในยุคโน้นเลยนะเป็นเสมาใบโพแต่เนี้ยเป็นกนกลายไทยนะครับแต่เนี้ยเสมาใบโพนะฮะ ลักษณะเสมาใบโพนี่ก็ทำเป็นเหมือนกนก กนกใบไม้นะครับ เนี่ยทางฝั่งนี้และทางฝั่งนี้เป็นกนกดอกไม้ นะ เสมาใบโพเหมือนกันใบไม้ดอกไม้นะ นี่ไหมครับ มีดลักษณะใบมีดนั้นมีความคงทนมีความแข็งแกร่งนะครับสนิมเนี่ยกินกินได้น้อยแล้วเหล็กเนี่ยโอ้โหเป็นเหล็กดีมากนะมีดยุคต้นๆนี้ต้องบอกว่าเป็นเหล็กดีมาก เนี่ยเป็นเหล็กดีนะสนิมกินยากนะแบบนี้ทั้งสองเล่มเนี่ยนะครับอันนี้จากบ้านหนองปืนแตกนะครับจากนี้ใน ตลาดตาคีนะครับเป็น ญาติของท่าน กระหบดีนะครับ ดูงาสิดูงาของแต่ละเล่มสิครับ นะครับดูงาของแต่ละแต่ละเล่ม โอ้โหกินใจอ่ะงานะครับ งาพวกนี้เราไปศึกษามีดเก่าๆหรือว่าวัตถุมงคลเก่าๆที่เกี่ยวกับงาได้เลยนะครับนี่คืองาธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่ได้ถูกตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็คืองาที่เขาใช้มาฉ่ำจริงๆนะครับแล้วก็ใบมีด วัสดุก็จะเก่าลึกไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองทองเหลืองเก่าเป็นร้อยๆปีท่านก็ต้องดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยทองเหลืองเก่าเป็นร้อยปีนะครับ ดูแบบนี้เลยแล้วก็เงินเก่าเป็นร้อยปีเหล็กเก่าเป็นร้อยปีงาเก่าเป็นร้อยปีเนี่ยดูลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้เหล็กดีมากๆนะครับทั้งสองเล่มนะครับ ลักษณะเป็นมีดที่อยู่ในยุคต้นๆทั้งคู่นะครับก็คืออายุเกินร้อยปีทั้งคู่นะ เนี่ยผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามีดยุคต้นลายเสมาใบโพเนี่ยเป็นอย่างไรนะเสมาใบโพครึ่งใบแล้วก็งา ความเก่าของงาในยุคต้นๆเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยไม่ใช่ไม้นะครับ เออ คนที่คอมเมนต์มาว่าเป็นไม้เป็นไม้เนี่ยต้อง ต้องต้องดูก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่ไม้นะอันนี้งานะครับ อ่าผมยืนยันนอนยันตีลังกายันวิ่งยันได้ด้วยนะครับนี่คือ อ่างาแท้เลยนะครับไม่ใช่ไม้นะครับ ระหว่างไม้กับงานี่มันคนละเรื่องกันนะ นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหใบมีดนี่ มีดทรงโบราณทั้งคู่นะครับเป็นมีดทรงโบราณทั้งคู่ เออมีเสน่ห์ทั้งคู่นะครับมีเสน่ห์มีดแบบเนี้ยโอ้โหด้ามงาขนายด้วยนะครับ ด้ามงาขนายเงินนะครับ แล้วก็ใบมีดเนี่ยโอ้โหนะต้องบอกว่าระดับร้อยปีขึ้นนี่นะครับ ระดับร้อยปีขึ้นนี่ต้องต้องบอกว่ามีดคมนะครับมีดมีคม เนี่ยมาดูปลายมีดเนี่ย เขาจะเกิดความ เป็นสนิมขุมยิบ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 นะครับ เนี่ยสนิมขุมแบบนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆ ขยายแล้วจะเห็นนะครับถ้าไม่ขยายก็ ไม่ได้เห็นอะไรนะฮะเหล็กออกดำดำเหลือบเขียวๆนะครับ เหล็กดีมากนะเหล็กโบราณ เหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับเหล็กอาถรรพ์ ดูง่ายสบายตาทั้งเงินทั้งแหมดูง่ายสบายสบายตาทั้งงาเลยนะครับ มีดทั้งสองเล่มนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่ามีดที่เขาอยู่ในยุคเดียวกันนะฮะอายุเป็นร้อยกว่าปีเหมือนกันเนี่ย ธรรมชาติเขาไม่หนีกันนะไม่ว่าจะเป็นงาก็ธรรมชาติเขาอยู่ในยุคเดียวกันไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัวัสดุที่ประกอบเป็นมีดอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับก็เป็นทองเหลืองเก่าจริงๆนะฮะเก่าแบบนี้นะครับ เก่าแบบนี้เงินก็เงินเก่าแบบนี้เลยนะครับ เหล็กก็เหล็กอยู่ในยุคเดียวกันเลยนะเห็นไหมครับเหล็กอยู่ในยุคเดียวกันพวกศิลปะศิลปะก็คือลวดลายที่ช่างเขาบรรจงตอกไว้ในที่ใบมีดเนี่ยนะครับ ก็เป็นศิลปะในยุคเดียวกันทั้งสิ้น ศิลปะแบบนี้นะครับเราจะไม่เจอในมีดยุคกลางยุคปลายนะเราจะเจอในมีดยุคต้นๆนะแต่ให้รู้ว่าเนี่ยคือมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือศิลปะหลวงพ่อเดิมทั้งคู่ในมีดยุคต้นๆนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตาโดยธรรมชาติเขาบ่งบอก เป็นความเก่าที่เป็นความเก่าแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะครับพี่น้อง ส่วนปากคนจะพูดอย่างโน้นจะพูดอย่างนี้จะพูดไปซ้ายจะพูดไปขวาเป็นปากคนนะครับแต่เส้นทางอยู่เหมือนเดิมนะ นะเส้นทางอยู่เหมือนเดิม นะใครจะบอกเส้นทางไปซ้ายเส้นทางไปขวาเส้นทางเขาอยู่ตรงเดิมเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับมีดเขาก็เหมือนกันนะครับใครจะบอกว่าใหม่เขาก็อยู่ตรงเดิมเนี่ยเก่านะใครจะบอกว่าเก่าเขาก็เก่าอยู่ตรงนี้แหละนะครับจะบอกว่าใหม่ก็ใหม่อย่างนี้ใครก็จะบอกว่าเก๊ก็เก๊นะเขาก็แท้อยู่เนี้ยใครจะบอกว่าเขาแท้เขาก็แท้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ นะเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะ นะเขาอยู่กับที่นะครับเขาอยู่กับที่เพราะฉะนั้นการศึกษามีดเนี่ยเราก็ต้องศึกษาจากวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆจริงๆนะเพราะว่าความเก๊ความแท้ความเก่าความใหม่ใช่หรือไม่ใช่มันอยู่ในตัวมีดโดยตรงมันอยู่ในตัววัตถุมงคลโดยตรงนะครับเพียงแต่ความรู้ของเราเนี่ยรู้ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ เมื่อความรู้ถูกต้องการกระทำเราก็คือการสะสมเราจะถูกต้องถ้าความรู้เราผิด การสะสมเราก็ผิดเหมือนความรู้ของเราคิดว่า เชียงใหม่อยู่ทางใต้อย่างเงี้ยนะครับ การกระทำเวลาเดินเนี่ยเราก็เดินลงใต้ไงครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าเชียงใหม่อยู่ใต้ ยิ่งเดินก็ยิ่งห่างยิ่งเดินก็ยิ่งผิดพลาดยิ่งเดินยิ่งมียานพาหนะไวเท่ากับแสงอาทิตย์ก็ยิ่งห่างไกลจากเชียงใหม่เพราะว่าเส้นทางมันผิดนะครับ เส้นทางมันผิด หรือว่าความเห็นเรามันผิดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นความเห็นเนี่ยจึงจึงสำคัญต่อการต่อทุกการกระทำต่อทุกความสำเร็จนะความเห็นนะครับ แม้แต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่าน ตรัสไว้ในมรรคแปดก็คือ สัมมาทิฏฐิ คือก่อนจะทำอะไรเนี่ยท่านท่านขึ้นต้นด้วยสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกต้องก่อนอันนี้ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ถ้ามีความเห็นว่าเชียงใหม่อยู่ทางเหนืออ่าอย่างเงี้ยท่านเดินช้ามันก็ใกล้เชียงใหม่ไปทุกก้าวนะ แต่ถ้า ความเห็นมันผิดคิดว่าเชียงใหม่อยู่ภาคใต้ ต่อให้ ขี่ยานพาหนะยานยานพาหนะนั้นมีความเร็วเท่ากับแสงอาทิตย์ ก็ไม่มีวันถึงเชียงใหม่นะทั้งๆที่เชียงใหม่มันก็อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่มีวันถึง เพราะความเห็นมันผิดนั่นเองนะครับอย่างเช่น ความรู้ผิดนะฮะความรู้ผิด นะการสะสมสะสมเป็นกองก็ผิดนะ <laughs> ก็ผิดนะครับ ดังนั้น ความรู้ที่ถูกต้องมันจึงนำไปสู่ มันจึงมันจึงนำไปสู่ การกระทำที่ถูกต้องนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยงาเก่าก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เหล็กเก่าๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละมั้งครับ นะฮะประมาณนี้ เอามีดสองเล่มในยุคต้นๆมาให้ท่านได้ชม รูปแบบลักษณะของมีดกันแล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวหรืออยากจะพูดคุยกับผมข้อมูลนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอยากจะทำความรู้จักกับผมอยากจะแนะนำผมยังไงก็แล้วแต่นะครับ มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับพี่น้อง หรือใครอยากจะแอดไลน์เพิ่มไลน์นะครับก็ดูที่หน้าปกวิดีโอนะครับหน้าปกวิดีโอของผมจะแปะทั้งเบอร์โทรแปะทั้งไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านใหม่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับแล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง